สวัสดีครับ พบกับ Goldencat Gaming นะครับ วันนี้นะฮะ เราก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ พบกับเกมนะฮะ MapleStory อาร์ สามห้า โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ค่าพลังของผมนะครับ ผมดันมา โอ้โห จะสิบล้านละ เดี๋ยวเราไปดูอันดับก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าอันดับของผมนี้ล่วงลงมา ถึงที่เท่าไหร่แล้วนะครับ มาอันดับที่สิบสองนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ยี่สิบล้านนะฮะ โอ้โห ก็น่าจะเติมหนักนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราจะสุ่มได้หรือไม่นะฮะ เอาให้มันห้าสิบเลยแล้วกันนะ ห้าสิบจันทรานะครับ แต่ผมมาหารโดยค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ มันก็ตกประมาณสักนี่นะฮะ หกร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วกันต่อสิบจันทรานะครับ โอเค อันนี้มันซื้อได้วันละสองครั้งเนาะ โอเค สิบจันทราหกร้อยบาท โอเค ผมตีคร่าวๆอย่างนี้แล้วกัน เราจะเปิด ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ ผมได้ตัว UR แล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดในส่วนของการ์ดส้มนะครับ หาการ์ดส้มต่อเลยนะครับ ในส่วนของหินจันทราสิบอันที่สละไปแล้ว ขอให้สัตว์เลี้ยง UR จงบังเกิดมาในอ้อมกอดของข้าพเจ้าด้วยเถิด มันไม่ใช่เพื่อน อันนี้มันมันมันของคนอื่นว่ะ ไม่ได้ครับ เราได้แค่ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ นะครับ ที่เหลือก็เป็นจิ๊กซอว์นะครับ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมมีผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน ผู้ช่วยผมแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะให้มิกุกดนะฮะ มิกุกดได้ไหม ขอพ่อขอสัตว์เลี้ยง UR นะลูก หนูเป็นสัตว์เลี้ยงหนูต้องต้องให้พ่อได้แน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวพ่อจะให้อัญเชิญสิบจันทราไปเลยนะ โอเคไหม ปุ๊บ นี่นะฮะ โอเค มาลุ้นช่วยกันนะ มิกุ พ่อขอ UR เร็วๆ แมว ร้องแมวสามครั้ง แมว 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 อื้อหือ มึงได้ มึงได้สัตว์เลี้ยงเหมือนมึงเลย ไอ้มิกุ เอส เอส อาร์ ไม่ UR เพื่อน วันนี้งดอาหารเปียกนะลูก งดปลาทูด้วย ให้กินอาหารแมวจรแทนนะฮะ โอเคไปนะฮะ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยฮะ UR ไม่มาว่ะเพื่อน โอเค ต่อไปมันเหลือเจ็ดครั้งว่ะ เจ็ดครั้งผมก็ต้องกดอัญเชิญทีละอันว่ะ ผมรัวไปเลยกัน ไม่เสียเวลานะฮะ โอเค ปลากระดูก หนึ่งครั้งแล้วสองนะครับ พวกมันได้ยากมากเลยนะเนี่ย มีใครเปิดครั้งเดียวได้โชคดีนะเพื่อน โอ้เศษ โอเค เหลืออีกสองครั้งนะครับ เราจะได้การันตี UR นะครับ โอเค ครั้งนี้น่าจะได้ UR ครับ แต่เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตึงตึง โอ้โห ม้ากระดูก ได้ โอเคได้อยู่ ก็โอเคครับ แต่หลักๆนะครับ สัตว์เลี้ยง UR นี่คือมันเปิดได้ยากมากกว่าการ์ด การ์ด การ์ดส้มนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้ในส่วนของ อ่า การันตีซะมากกว่า โอเคครับ ขนแมว โอเค เดี๋ยวเรามารวมการ์ดนะฮะ อัพขั้นแล้วนะครับ เป็นเลเวลสามนะครับ โอ้ อัพขั้นได้อีกเหรอ ใช้ เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นเลเวลสี่ สุดยอดปะล่ะ เริ่มแรก เราต้องหาการ์ด UR มาหนึ่งอันเว้ย พอผมอัพเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ใช้ เอส เอส อาร์ ถูกปะ อ่ะ พอละ พอจะบวกสามอ่ะ เราต้องหาไอ้หมา UR อีก พอเราจะบวกสี่ เอส เอส อาร์ ครับ มัน มัน ผมว่ามันก็บวกง่ายนะ มันก็ไม่ได้แบบใจร้ายใจดำที่จะต้องหา UR เพียวๆมาเรื่อยๆนะครับ โอเค โอ้โห กระดูกผมเถื่อนละ อ่ะ เนี่ย ต่อไปเราต้องมาหา UR อีกใบนะครับ โอเค เรามาดูสมุดภาพนะฮะ ห้าหมื่นนะน้อง เปิดอีก อ้าว สามพัน อะไรวะ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ เราจะมาอัญเชิญ อ่ะ การ์ดส้มนะครับ ใน ยี่สิบสาม อันนะครับ ผมจะเปิดแบบทีละอันดีกว่าวะ ไม่เอาอะ เอาสิบอันเนี่ย ดวงผมเองนะฮะ ยังไงก็ขอให้การ์ดส้ม อุ๊ย มันมีคนส่งข่าวดีมาบอก เอ้า กูได้แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ชื่อมาก่อนเลยเพื่อน กูยังไม่ทำอะไรเลย ชื่อมาละ กูงงเลย โอ้โห เราได้การ์ดส้มตัวนี้นะฮะ โอเค โอเคครับ <laughs> ตลกว่ะ กูคาจะลีลาซะหน่อย ชื่อกูมาซะงั้น โอเคฮะ โอ้ ผมก็มีสี่ใบแล้วเหรอ โอ้โห มันให้แต่การพิทักษ์มา ผมอยากได้ เนี่ย เนี่ย ผมอยากได้โจมตีมากกว่าครับ ผมขอไอ้ตัวไหนก็ได้อะ สักใบหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย ไม่มาให้ผมสักทีเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการรี รีเซ็ตนะครับ ในส่วนของแร่หินนะฮะ โอเค บวกไปเลยนะครับ อ้าว บวกไม่ได้สิบว่ะ เศษด้วยหนึ่งนะครับ โอ้โห มันเพิ่มต้องเก้าว่ะ มันต้องหานะ ผมว่า เดี๋ยวต้องหาการ์ด เฮ้ย ต้องหาแร่มาเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับ ต่อไปผมจะเปิดทีละอันดีกว่าว่ะ เมื่อกี้เปิดไปแล้วสิบ สิบอันเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดทีละอันดูนะครับ เผื่อมีโชคกับเขาบ้าง กดที่เพอ ไอการส้มจะออกง่ายครับ rate มันน่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเนี่ย rate มัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไอสัตว์เลี้ยงนี่คือหนึ่ง โคตรยาก ได้ครับส้ม มาแนวนี้ผมว่า สิบเลยไหม ทีละอันแม่งยากกว่าไปเลยเนี่ย จบเลยไม่ต้องมีชื่อมา อุ้ยเหงา เหงา โอ้จบแล้วพี่สองพี่ชายเรามาโบกดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โชะเข้าให้ อื้อหือขอของมาใหม่เลยเพื่อน อื้อหือ นี่ครับ มีเซตมาใหม่นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีเว้ย ทาง จี เอ็ม ทยอยเอาเข้านะครับ เซตแต่ละอย่างนะครับ ดูสิ เซตเด็กอนุบาลนะฮะ ชุดอนุบาลแล้วก็เซตชุดดำนะ ผมอันไหนก็ได้ครับ เพราะว่าผมจะเอา ไปบวกพลังผม โอ้อะไรวะเนี่ย ได้แต่จิ๊กซอว์ว่ะเพื่อน เออ เออ เออหุยทรงผม อยากได้ทรงผม ขอ หุยได้ชุดเด็กน้อย สุดยอดว่ะเพื่อน โอเค ขอสีทอง ไม่มาเลยนะ โอเค ผมอีกหกครั้ง ผมว่า ซื้อเลยดีกว่า หกครั้งอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคครับ รวยครับ มี มีดองเพชรแดงไว้นะฮะ เอ้า อะไรอ่ะ ห้าครั้งนะฮะ โอ้ย ได้จะจิ๊กชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน เออ อืม อยากได้พอดีครับ ตัวนี้ เอ้า เฮ้ย มัน ผมจะได้ เซตทอง เซตส้มสิ อีกครั้งหนึ่งครับ ผมนึกว่ามันจบแล้วนะเนี่ย มันเหลืออีกอันหนึ่ง โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยสิครับ งานนี้ โอ้โห หมวกด้วย อื้อหือ โอเค โอเค ถือว่ายังมีโชคนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย รวม โอเค โอเคครับ มาดูในส่วนของห้องคอสตูมของเรานะฮะ ที่เราได้มา อื้อหือ กอง มือกองซะด้วยนะฮะ ไปซุนนะฮะ ซุนอะไรไม่รู้นะ มันก็จะบวกค่าพลังเหมือนกันนะครับ อารมณ์แบบว่าเออได้ซ้ำมาแต่ก็สามารถบวกพลังได้นะครับ โอเคครับสำหรับในการสุ่มหาสัตว์เลี้ยงหาการ์ดส้มนะฮะผลประกอบการของเราก็กลางๆแล้วกันครับ อาจจะไม่มากมายอะไรแต่ก็โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้การ์ดส้มมาหนึ่งใบเนาะโอเค แล้วก็ของสวมใส่ก็พอได้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็โอเค UR มาตัวหนึ่งเป็น UR การันตีซะด้วย อ่านะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ตอนนี้เกมก็ดำเนินการมาของผมน่าจะกี่วันแล้ววะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสอง วัน ถ้าจำไม่ผิด ในส่วนของ dungeon นะครับ มันก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของแดน Twilight นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ให้หามณีนะฮะมาอัปเกรดนะครับ ไปเรื่อยเปื่อยเลยครับของมาเรื่อยๆเลยครับ ในส่วนของมณีเนาะแล้วก็มีของปีกนะครับ ปีกที่มาปลดล็อกมาใหม่นะครับ เป็นปีกเหมือนปีกกันดั้มนะฮะโอเค ปีกกันดั้มนะครับ ผมก็ได้มาแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าผมนิพพานในส่วนของปีกทองไปขั้นสองแล้วนะครับ ขั้นแรกบวก Attack นะครับ ขั้นสองบวกเลือดโอ้โหโคตรเยอะเลย สองแสนเลยนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับในส่วนของ skill นะครับ skill อัน skill สุดท้ายของเรานะครับ อยากถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ แนะนำนะครับให้หาหนังสือดำนะครับ ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมโคตรขาดตลาดเลยตอนนี้ หาไม่ได้นะครับ ตามจริง up level ได้ไปอีกนะฮะแต่แต่หาไม่ได้ครับ นอกจากจะเติมซื้อหนังสือเนาะโอเคอ่ะนะครับ ในส่วนมณีนะครับ มันก็จะมีให้ up level ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของ rune กันนะครับ ตอนนี้นะฮะ rune ผมได้ rune ดีมาแล้วครับ rank S นะครับ เป็น rune สามดาวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดีนะฮะ เพิ่ม Attack นะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มี buff นะครับ เพิ่ม damage ในการตีบอสนะครับ โอเค แต่ตอนนี้มันก็ส่องได้อีกนะครับ แต่ผมคิดว่าผมอาจจะยังไม่ส่อง เพราะว่าในส่วนของ skill อะผมอยากได้อย่างอย่างอื่นมากกว่า แต่มันเป็น rank S ก็โอเค ใส่ไปก่อนนะครับ มันอาจจะมีดีกว่านี้นะฮะ หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ guild เหมือน guild war อารมณ์เหมือน guild war ครับ มันจะมีเป็นเวลานะ นี่ครับ ทุกวันอาทิตย์พฤหัสเสาร์นะฮะ เริ่มแข่งก็ประมาณหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็ พี พี กับกิลนะครับ แล้วก็มาช่วยกิลเราได้นะครับ ของรางวัลก็จะเป็นในส่วนของการประมูลอ่ามณีนะครับ ก็แย่งกันประมูลเอานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Goldencat Gaming นะครับ ก็ขอตัวราตรีสวัสดิ์นะครับ วันนี้นะฮะกับเกม MapleStory นะฮะ เราก็ได้เดินทางมา จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมแอบไปส่องดูนะฮะในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับ โอ้โห มันมีแบบ อีกยาวไกลครับ เอาจริงๆคือมันจะค่อยๆปลดล็อกปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่านะฮะสายเติมนี่คือเติมจนหน้าเหลืองนะฮะ แต่สำหรับสายฟรีนะฮะก็เล่นไปยาวๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ส่วนสายเติมตามกำลังอ่ะก็ เติมในส่วนถ้าแพ็คที่คุ้มสุดนะครับ มันก็จะเป็นแพ็คพวกรายเดือนนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแพ็คพวกอ่าชั่วขณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ดูว่าเฮ้ยมันคุ้มไหมวะอันเนี้ยอันนี้พันหกนะครับ เราจะได้ดาวไอ้นี่มา ก็ดูว่า เฮ้ยมันจะคุ้มไหมวะอะไรเงี้ย ถ้าคุ้มหรือเราแบบเฮ้ยมันโอเคเราก็ซื้อนะครับ แต่แพ็คไหนมันมันไม่โอเคเราก็มันมาแบบนี้แต่ว่าเราดูแล้วมันไม่โอเคเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ อ่ะตัวอย่างแพ็คนี้มันคุ้มไงผมก็ก็ซื้อเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยสำหรับวันนี้นะฮะทาง Goldencat Gaming นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โชคดีมีชัยครับผม
It's the motherfucking D O double G. You know I'm.